เดี๋ยวโดน
อ่า
อันนี้พาไปดูร้าน
อ้าว
อันนี้เมืองโอทารุนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่เขาถนัดทางด้านทำนาฬิกาไขลานนะครับเขาก็จะมี2ร้านตรงข้ามกัน ร้านหนึ่ง Made in Japan ร้านหนึ่ง Made in China ราคาต่างกันนะครับ
อันนี้พี่เทนไปเยี่ยมญาติญาติ
มีคนเลือก อันนี้เลี้ยง ที่ซัปโปโรก็ดังเรื่องหมีโคล่าเลยไม่ใช่หมีโคล่าหมี grizzly bear หมีตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวหนึ่งประมาณ3 เมตรเลยนะครับ ข้อดีคือว่าเขาให้เราไปป้อนอาหาร แต่โชคดีนะไม่ต้องไปป้อนเนื้อสดนะครับเขาให้ป้อนคุกกี้หมีก็ชอบกินของหวานมากพอเขากินของคาวเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากกินของหวานเขารอ tourist เนี่ยมาป้อนของหวานนะครับแล้วเราก็เล็งเอาปลาอยากให้ปลาตัวไหนลองปาเข้าปากตัวนั้นดูก็ได้กินเหมือนหมาเลย
นี่
กระโดดงับเลยนะครับ
พอดีเลย
อันนี้ไปดู บรรยากาศบ่อน้ำพุธรรมชาตินะครับ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยมีเลี้ยงบุฟเฟ่ต์เต็มที่ครับ อันนี้ไม่ได้เลี้ยงแบบว่าปูสมุทรสงครามนะนี่เลี้ยงปูฮอกไกโดเลย unlimit แล้วก็ เครื่องดื่มเบียร์เบอร์เนี่ยสำหรับท่านที่ชอบดื่มแล้วก็เต็มที่ทั้งคืนเลยนะครับ ดึกๆนี่อาจจะมีสาวในทริปมาชวนคุณไป ตรง dance อะไรต่อด้วยนะ
นี่
ประมาณว่ามีสาวที่เขามาอยู่กันเองสองสามคนอะไรเงี้ยนะครับ
พี่ต้อ ตาโต
แล้วก็ที่เนี่ยเขาบอกว่าซัปโปโรเนี่ยเป็นที่ที่หิมะนิ่งที่สุดในโลกเลยนะครับ ผมก็เลยต่อจากทริปเนี้ยก็เลยขอไปพลิ้วไหวสักนิดนึงนะครับ
นี่ดูนะคะ
อันนี้ก็มีลีลาไปเล่นสโนว์บอร์ดนิดนึง
เก่งมากเลยพี่เทนชูกล้องอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวยังพลิ้วอยู่
มือนึงนะที่ต้องถือ
ช่วงล่าง
GoPro ไว้นะครับ แล้วก็อีกมือหนึ่งก็ต้องพยายามทรงตัวเพื่อไม่ให้ล้ม
ใช่
ต้องบอกว่าอันนี้หลาย take เหมือนกันนะครับกว่าจะได้ take นี้มา ล้มลุก take อื่นล้มลุกคลุกคลานอัน take นี้ล้มแค่ตอนแรกนะครับ
อ่า เห็นไหมกดเห็นไหม โอเค ไปต่อเลยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวช่วง สินค้านะคะหมดแล้วสองฝั่งนะคะเดี๋ยวขอเข้าส่วนแผนธุรกิจนะคะ วันนี้บอกแล้วว่านอกจากเราชวนทุกท่านนะคะมาสนุกด้วยกันนะคะมาเติมเต็มชีวิตทุกๆด้านด้วยกันแล้วเราชวนทุกท่านมาสำเร็จไปด้วยกันด้วยนะคะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นพี่เทนนะคะออกมาเล่าเรื่องแผน โอเคแผนธุรกิจให้กับพวกเราฟังนะคะขอบพระคุณอ้าวสำหรับวิวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับเป็นไงครับความสำราญเต็มที่นะครับโอเค part ต่อไปนะครับเป็น part ความสำเร็จนะครับโอเค Dream Trip เนี่ยเรามี member อยู่2แบบนะครับเราเรียกว่า member แบบ Gold กับแบบ Platinum นะครับถามว่าแตกต่างกันยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาอธิบายคร่าวๆเลยนะครับว่าแตกต่างยังไงนะครับจริงๆขอพูดไอ้ข้อที่มันแตกต่างกันเลยแล้วกันนะครับแบบ Platinum เนี่ย ก็คือว่าเราสามารถจองทริปได้ก่อนแบบ Gold นะครับคือว่าคุณเป็น member แบบ Gold เนี่ยกว่าคุณจะจองทริปได้เนี่ยทุกๆวันศุกร์เนี่ยมันจะมีทริปออกใหม่นะครับแต่ Platinum Member เนี่ยคุณสามารถซื้อทริปที่มัน hot อะสมมติมีทริปที่มันเจ๋งมากเลยนะครับมันออกมาคนจองเต็มแน่นอน Platinum คุณได้ซื้อก่อนนะพฤหัสนะครับอันที่2เนี่ยสมมติว่ามันมีห้องที่มันสามารถอัปเกรดได้อย่างเช่นคุณไปพักโรงแรมที่มันสวยๆติดทะเลนะครับ คุณเป็น Platinum คุณได้ห้อง Sea View แต่ถ้าคุณเป็น member แบบ Gold คุณก็อาจจะได้ห้อง standard นะครับหรือบางคนไปสกีรีสอร์ทอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ ski ticket ฟรีเลยหรือบางรีสอร์ทหรือบาง โรงแรมบางที่เนี่ยเขาก็จะให้คูปองให้คุณทานข้าวนะครับเขาจะให้คูปองประมาณ100เหรียญสำหรับคนที่เป็นแพลทินัมนะครับคุณสามารถใช้100เหรียญเนี้ย ไปทานอาหารนะครับใช้สปาหรือบริการอะไรก็ได้ของโรงแรมได้ทุกอย่างเลยนะครับและจุดเด่นสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือว่า Platinum Member เนี่ยคุณได้ใช้ point มากกว่า Gold Member อีก 120% นะครับ Platinum กับ Gold เนี่ยต่างกันที่ว่ารายเดือนเนี่ยต่างกันนะครับ Gold รายเดือนเนี่ยคือ50เหรียญนะครับส่วน Platinum เนี่ย ค่าบริการรายเดือนเนี่ยก็คือ100เหรียญนะครับผมก็บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมแนะนำเป็น Platinum เลยดีกว่าเพราะว่าต่างกันนิดเดียวนะครับแต่ว่าคุณได้เที่ยวแบบราชาคุ้มค่ามากจริงๆนะครับ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ Gold เนี่ยคือ ค่าสมัครเนี่ย200เหรียญนะครับส่วนค่ารายเดือนเนี่ยคือ50เหรียญนะครับผมขอข้ามไป Platinum เลยแล้วกันนะครับ Platinum เนี่ยคือค่าสมัครเนี่ยคือ300เหรียญนะครับส่วนค่าบริการรายเดือนเนี่ยก็คือ100เหรียญนะครับ ทุกๆเดือนเนี่ยเราจะจ่ายค่า รายเดือนเนี่ยเดือนละ100เหรียญนะครับแต่ว่าไอ้100เหรียญเนี่ยมันจะคืนมาในรูปแบบเครดิตในการท่องเที่ยวเรานะครับ300เหรียญที่เราสมัครตอนครั้งแรกเนี่ยคุณสามารถใช้300เหรียญนั้นน่ะซื้อทริปท่องเที่ยวได้ทันทีเลยนะครับแต่ไอ้100เหรียญรายเดือนเนี่ยเขาจะเก็บสะสมไว้ครบ1ปีนะครับเขาจะคืนมาให้คุณเลย คือ100คูณด้วย12ก็คือออกมา 1,200 เหรียญนะครับ 1,200 เหรียญเนี้ยคุณก็สามารถใช้ได้ในปีที่2นะครับสรุปว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยที่คุณจ่ายไปเนี่ยเขาจะคืนมาในรูปแบบเครดิตการท่องเที่ยวนะครับหรือเราจะเรียกว่า Dream Trip Point นะครับอันนี้ซื้อได้เฉพาะ Dream Trip เท่านั้นนะครับ โอเคในส่วนต่อมาเนี่ยถามว่าถ้าเกิดวันนี้เนี่ย หลายๆคนเข้ามาจอยธุรกิจตัวนี้เราไม่ได้อยากแค่ท่องเที่ยวอย่างเดียวถูกต้องไหมครับเราอยากสำเร็จด้วยถูกต้องไหมครับถ้าวันนี้คุณอยากสำเร็จคุณอยากมีรายได้เนี่ยซึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย สมัครเป็นแบบนักธุรกิจเนี่ยคุณต้องจ่ายเพิ่มตอนสมัครเนี่ยคืออีก100เหรียญนะครับแล้วจะมีค่าบริการรายเดือนเพิ่มอีก11เหรียญนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเงินเนี่ยคือ511เหรียญนะครับ511เหรียญผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยจะดูแพงหรือเปล่า หมื่นกว่าบาทแต่ผมบอกว่าคุณลองคิดอย่างนี้ด้วยกันว่าปีหนึ่งเนี่ยคุณเที่ยวเกินหมื่นบาทไหมนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไอ้หมื่นบาทเนี่ยสามารถคืนมาเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวแล้วสามารถสร้างรายได้6หลัก7หลักให้คุณเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดคุณมองเป็นการลงทุนนะผมบอกเขาเลยว่าเป็นการลงทุนที่ถูกมากๆเลยนะครับ คุณลองไปดูดิคุณจะเปิดธุรกิจอื่นเนี่ยเปิดเซเว่นหรือคุณจะไปเปิด car care หรือเปิดอะไรเนี่ยลงทุนเป็นแสนนะครับแต่นี่คุณทนลงทุนหลักหมื่นแล้วแย่ที่สุดคืออะไรคุณไปเที่ยวทริปถูกหนึ่งทริปนะครับแต่ถามว่ามันสามารถสร้างรายได้นะครับโอเค เมื่อคุณแนะนำคนมาเป็นสมาชิกได้4คนเมื่อไหร่นะครับก็คือ refer 4นะครับมาเป็นสมาชิกเหมือนคุณท่องเที่ยวถูกเหมือนคุณนะครับคุณจะสามารถ ประหยัดค่ารายเดือนไปได้บริษัทจะสามารถทำให้คุณเนี่ยเวฟค่ารายเดือนรายเดือนของเราเนี่ยคือเดือนละ111เหรียญนะครับคุณไม่ต้องจ่ายต่อไปนะครับเมื่อคุณสามารถแนะนำได้4คนนะครับ ข้างหลังขอเสียงนิดนึงครับโอเคครับขอบคุณครับ รายได้ข้อที่1เนี่ยก็คือว่าการ direct sponsor นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแนะนำคนมาทำธุรกิจได้1คนเนี่ยเขาจะให้เงินคุณเนี่ย50เหรียญนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่1คนนั้นเข้ามาเนี่ยปุ๊บเราจะได้ point ในการท่องเที่ยวอีกคนละ200 Dream Trip Point หรือ200แต้มนะครับอันนี้เราเป็นตัวอย่างว่า เราแนะนำคนมาเนี่ยตะกี้บอกว่าแนะนำ4คุณฟรีรายเดือนใช่ไหมครับแต่วันนี้ถ้าคุณแนะนำ6นะครับโมเดลเราก็บอกเราแนะนำถ้าเกิดได้6เนี่ยจะเป็นแบบว่าคุณจะได้รายได้สูงสุดเลยนะครับ6คนที่เราแนะนำมาเนี่ยเงินสดเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเนี่ย300เหรียญถูกต้องไหมครับเพราะคนละ50นะครับส่วน point เนี่ยเราจะได้คนละ200แต้มถูกต้องไหมครับเพราะทุกๆคนที่เราแนะนำมาเนี่ยเงินสด50แล้วก็200 Dream Trip Point นะครับ
คูณหก
คูณ6ถ้าได้200แต้มคูณด้วย6คนก็ออกมา 1,200 แต้มนะครับ รายได้ข้อที่2เนี่ยเราเรียกว่า Cycle Bonus นะครับ Cycle Bonus ก็บอกว่าถ้าเราชวนคนมาในองค์กรเราเนี่ย6คนนะครับก็คือเราแบ่งเป็นซ้าย3คนขวา3คนนะครับบริษัทจะให้เรา1 Cycle ทุกๆ Cycle เนี่ยบริษัทจะจ่ายให้เราเนี่ย100เหรียญนะครับแต่ใน8อาทิตย์แรกที่ท่านสมัครเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่ cycle เราน้อยเนี่ยบริษัทเขาก็ใจดีเลยเขาบอกว่าเขาให้เราเป็น double cycle ให้เราเนี่ย cycle ละ200เลยเพราะว่าเขาจะเพิ่มให้อีก100หนึ่งนะครับเป็น200เหรียญนะครับ รายได้ข้อต่อมาเนี่ยอันนี้มี time frame จำกัดแล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณขยันนะครับคุณสามารถหา6คนนี้เอาไม่ต้อง6คนก่อนคุณสามารถหา3คนแรกได้เนี่ยในเวลา20วัน28วันติดกันนะครับไม่ได้นับวันสมัครนะครับนับวันที่คนแรกเริ่มสมัครตั้งแต่วันที่คนแรกเริ่มสมัครจนถึงคนที่3สมัครเนี่ยถ้าติดกันอยู่ได้ภายใน28วันเนี่ยคุณเอาโบนัสไปอีก100เหรียญเลยนะครับแต่ถ้าเกิด6คนเลยล่ะครับ6คนเนี่ยเขาบอกเขาเพิ่มให้อีก150เลย2ข้อนี้ก็จะกลายเป็นทั้งหมด100บวกด้วย150ก็กลายเป็น250นะครับ สรุปว่าถ้าเกิดว่าวันนี้คุณแนะนำ6คนเนี้ย 6คนเนี้ย ให้เกิดขึ้นได้ภายใน 28 วัน สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะครับ คุณจะได้เงินสดเนี่ย300 เหรียญทันทีเลยนะครับ จากข้อนี้ ข้อนี้อีก 200 นะครับ เป็น 500 แล้วใช่ไหมครับ ไอ้นี้อีก 250 เป็นทั้งหมด 750 วันนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
511
511 ใช่ไหมครับ ได้กลับมา 750 แสดงว่าวันนี้คุณมีกำไรออกมาเนี่ย 239 เหรียญ
39 เหรียญ
โอเค ไปดูรายได้ข้อสุดท้ายนะครับ ซึ่งวันนี้อันนี้เป็นรายได้ที่บอกเลยว่าเป็นรายได้ที่เป็นแบบ passive income ซึ่งมหาศาลทวีคูณเยอะมากนะครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยสมมติว่าคุณชวนคนมา 3 คนนะครับ แล้ว 3 คนเนี่ยที่เข้ามาธุรกิจ เขาอยากฟรีรายเดือนเหมือนคุณไหมครับ ถ้าเขาอยากฟรีรายเดือนเขาอยากมีรายได้เขาทำไงครับ เขาแนะนำต่อใช่ไหมครับ ถ้าเขาแนะนำต่อเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณมีคนในองค์กรเนี่ยซ้าย 15 คนเมื่อไหร่ ขวา 15 คนเมื่อไหร่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับ คุณจะมีเงินเดือนเนี่ยออกมาสูงสุดอีก 500 เหรียญต่อเดือนนะครับ แต่ว่า 500 เหรียญเนี่ยยังไม่รวมรายได้ cycle นะครับจำได้ไหมเมื่อกี้ที่ผมพูดให้ฟัง cycle คือคุณมีรายได้ 3 คนซ้าย 3 คนขวา เขาจะจ่ายให้คุณสูงสุดอีก 2,000 ต่ออาทิตย์นะครับ รวมไปรายได้ทั้งหมดเนี่ย โอเค เงินเดือนก่อน 500 เหรียญ แต่ทั้งเดือนเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีตำแหน่ง SR คือมีซ้าย 15 ขวา 15 เนี่ย เขาจะจ่ายให้คุณสูงสุดถึง 8,500 เหรียญต่อเดือนเลย เยอะไหมครับ นี่แค่ 15 ต่อ 15 นะครับแต่ถ้าเกิดขั้นต่อไปเกิดอะไรขึ้นนะครับ ขั้นต่อไปคือถ้าเกิดคุณมีซ้าย 45 ขวา 45 นะครับ คุณจะมีตำแหน่งที่สูงขึ้นมา เราเรียกว่าตำแหน่ง Director นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยใน Succeed Club ก็มีผมนะครับ แล้วก็มีน้องมิวนะครับ <laughs> คุณจะมีเงินเดือนนะครับ ได้สูงสุดต่อเดือนเนี่ยคือ 2,000 เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีรายได้ที่เป็น cycle เนี่ยอีก 2,000 กว่าเหรียญต่อเดือนนะครับ สรุปว่ารายได้ต่อเดือนคุณเนี่ยจะมีสูงสุดถึง 10,000 เหรียญต่อเดือนเลยนะครับ ถัดขึ้นมาเนี่ยก็คือตำแหน่งเขาเรียกว่า Director นะครับ Director เนี่ยคุณมีคนในองค์กร 200 คนนะครับ คุณจะมีเงินเดือนเนี่ยสูงสุดที่ 5,000 เหรียญนะครับ มีรายได้ cycle อีกเนี่ย 5,000 ต่ออาทิตย์ รวมทั้งหมดเนี่ยต่อเดือนเนี่ยคุณจะมีทั้งหมดเนี่ย 25,000 เหรียญต่อเดือนนะครับ ถัดต่อมาโอเค อันนี้เป็นเขาเรียกว่าตำแหน่งเขาเรียกว่าผู้บริหารขั้นสูงแล้วนะครับ เราเรียกว่า RMD นะครับ RMD เนี่ยย่อมาจาก Regional Marketing Director นะครับ คุณต้องมีคนในองค์กรทั้งหมดเนี่ย 450 คนข้างใต้ แค่ 450 นะครับ คุณสามารถมีเงินเดือนได้ 10,000 เหรียญต่อเดือนนะครับ มีเงินจาก cycle ได้อีก 10,000 เหรียญต่อ week นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยคุณสามารถมีรายได้สูงสุดถึง 50,000 เหรียญนะครับ แต่การที่เป็น RMD เนี่ยมีโบนัสมากกว่านั้นนะครับ คือคุณจะมีรถตะกี้เห็นไหมฮะตะกี้รถไม่ขึ้นมา รถเพิ่งขึ้นมาตะกี้นี้ใช่ไหมครับ คุณจะสามารถมีเงินผ่อนรถได้อีกเดือนละ 1,000 นะครับ คุณจะไปผ่อนรถอะไรก็ได้เลยนะครับ รายได้ต่อมาเนี่ยข้อต่อมาเราเรียกว่า NMD นะครับ NMD เนี่ยก็คือมีคนองค์กรทั้งหมดเนี่ย900 คนนะครับ มีเงินเดือนเนี่ยสูงสุด 20,000 เหรียญนะครับรายได้ต่อวีก็คือ 20,000 เหรียญเหมือนกัน สูงสุดเนี่ยเราจะได้ที่ 100,000 เหรียญนะครับ แล้วก็โอเคบ้านรถเนี่ยได้เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งสูงสุดเนี่ยที่พวกเราทุกคนเนี่ยอยากจะโฟกัสกันเลยครับก็คือเราเรียกว่าตำแหน่ง IMD นะครับเมื่อกี้นี่เพิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ IMD เนี่ยย่อมาจาก International Marketing Director นะครับ คุณจะมีรายได้ cycle เนี่ยหรือว่าโทษทีรายได้เงินเดือนเนี่ยนะครับ สูงสุดเนี่ยเขาจะจ่ายให้คุณถึง 50,000 เหรียญเลยนะครับส่วนรายได้ cycle เนี่ยจ่ายให้สูงสุด 25,000 เหรียญต่อ week นะครับ คุณจะมีรายได้สูงสุดรวมกันเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ 150,000 เหรียญนะครับ 150,000 เหรียญตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับ4 ล้าน 5พอไหมครับ โอเคไม่พอนะพี่โซดาไม่พอไม่เป็นไรครับเขาบอกว่าเขามีเงินผ่อนรถให้อีก 1,500 เหรียญนะครับ และยังมีเงินผ่อนบ้านให้อีก 3,000 นะครับ สรุปว่ารายได้ตรงนี้เดือนหนึ่งเนี่ยเกือบเกือบ เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ4ล้าน6 4ล้าน7กว่าๆนะครับ เยอะพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอถ้าไม่พอไม่เป็นไรครับ เพราะว่าบริษัทเราเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ มีตำแหน่งแถวๆนี้นะครับ แถวแถว RMD แถว NMD เนี่ย เขาจะมีโค้ดที่ 2 หรือก็ Business Center อันที่2เนี่ยคลอดให้คุณฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยเดี๋ยวคุณลองไปถามคนที่แนะนำคุณมาได้นะครับ ว่าคุณจะได้บริษัทที่2นะฟรีๆได้ยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอโชว์วิดีโอ RMD หน่อยนะครับ ว่าวันนี้ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็น RMD เนี่ยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยปีหนึ่งเขาจะมีพาไปเที่ยวครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการเที่ยวแบบเขาบอกว่า6ดาว7ดาวนะครับ แต่ทริปนี้เขาพาคุณไปเที่ยวฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ปีหนึ่งจะมี2ทริปละนะครับ เพราะว่าคนที่เป็น RMD เนี่ยมีเยอะมากแล้วก็เร็วมาก เขาบอกว่ารอจัดปีเดียวเดี๋ยวคนมันเยอะเกินไป จัดปีละ2-3ครั้งไปเลย
We can't believe that just by making a few simple decisions that our company has taken us here to Monte Carlo.
Amazing facilities. Everything is paid from World Ventures.
Could never imagine being out here in Monte Carlo on the RMD trip.
คนนี้เขาบอ กว่าเมื่อก่อนเขาเป็น
I used to manage hotels. I could never stay in them because I couldn't afford it.
พนักงานโรงแรม ไม่มีปัญญาหรอก มาเที่ยวขนาดนี้
Today, life's different.
แต่ตอนนี้เขาสามารถทำได้แล้ว เพราะเขาเจอ World Venture นี่แหละ
Unbelievable and does not compare to anything else we've ever been on.
อันนี้ เขาบอกว่าสุดยอดมากๆ ไม่สามารถ เปรียบเทียบอะไรได้แล้ว
I really owe this to everyone putting this together and making a dream come true for everyone. This is definitely
เขาส่งเฮลิคอปเตอร์ไปรับคุณ ตั้งแต่สนามบินเลยนะครับ
on another level. You know it. You know how it goes. You should be here. From Brooklyn to Monte Carlo. They said they only could do this in rap videos.
อันนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นแบบนักแรปเปอร์ไม่มีปัญญาหรอกมาเที่ยวอย่างนี้นะครับ
<laughs> Can I say that?
อาหารการกินทุกอย่างเนี่ยพร้อมหมดเลยนะครับ แอลกอฮอล์ปาร์ตี้อะไรทุกอย่าง unlimit กินเข้าไปจน นอนตรงนั้นนะครับ แล้วก็มีคนหามขึ้นเตียงให้เลย <laughs> เชื่อว่าทริปหน้าพี่โซดาคงมีคนหามขึ้นเตียงแน่ๆนะครับ
6 years ago, if you told me I would have been here, I would have said you're absolutely crazy.
เขาบอก 6 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าฉันจะมาตรงนี้นะฉันบอกว่า
But because we put forth the effort in here, it's just unbelievable.
คุณคงบ้าแน่ๆเลยนะครับแต่วันนี้เขาบอกเขาพา ตัวเองมาได้แล้ว
Coming from the slums of the Bronx and now
คนนี้บอกว่ามาจาก สลัมนะครับในเขตนิวยอร์กนะครับเขาบอก
experiencing this luxury,
ว่า
this is something that everyone should experience in a lifetime.
ในชีวิตเก่าเขามองเห็นไม่เห็นภาพนี้เลยที่จะมาตรงนี้ได้นะครับ
RMD 的参加了之后才知道，真真实实
นี่บอกจีนทั้งประเทศมากันแล้วคนไทยยังไม่มาเหรอ
什么叫做人生。一年的
We are just normal people. If we can do this, if we can achieve success and freedom with this business, you can do it too.
คนนี้ชื่อเดนิสเบย์นะครับ ก็ต้อง บอกว่าเป็นคนที่ สำเร็จมากๆใน เอเชียคนหนึ่งเลยนะครับ เดนิสเบย์เนี่ยเมื่อก่อนเป็นเบอร์2ของ Nu Skin นะครับ แล้วก็พอเจอ World Venture เนี่ยจากทาง Facebook นะ ไม่ได้มีใครแนะนำเห็นเองใน Facebook นะครับ เข้าไปศึกษาอย่างเขาเรียกว่าศึกษาอย่างถ่องแท้เลย บินไปที่อเมริกาดูนี่มันจริงไหมมันอะไรไหม กลับมาโยนโค้ด Nu Skin ทิ้ง ย้ายไปทำ World Venture เลยนะครับ เป็นไงครับ อยากไปกันไหมครับ งั้นคุณต้องเป็นอะไรครับ
Way
RMD นะ ครับมีแค่ 450 คน
To all of you RMD so far for a job well done.
450 คนที่อยาก ไปเที่ยวใน
There's a lot more room on this red carpet for you,
ราคาถูก แต่ไม่ได้ เกิดจากคุณ 450 คนนะเกิดจาก
room to keep on taking your cell phone as well.
คน หามาแค่ 4-6 คนนะครับ แล้ว 4-6 คนนั้นนะไปชวน
Get what they want, you can have everything they
ต่อนะครับ เราไม่ต้องการทำงานหนักนะครับ เราต้องการทำงานอย่างมีระบบ มีคานผ่อนแรงนะครับ คุณชวน 4 คน หรือชวน 6 คนที่เขาอยากไปเที่ยวถูก แล้ว 4 คนนั้นนะเขาไปชวนต่อเองนะครับ มันสามารถ เป็นในรูปแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งคนที่พิสูจน์มาแล้วเนี่ยก็มีหลายๆท่านนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ คนที่พิสูจน์มาแล้วว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยทำได้จริงคือคนแรกเนี่ยคือเจมส์ลีนะครับ เจมส์ลีเนี่ยเขาเมื่อก่อนเขาเป็นทหารเรือนะครับ แล้วเขาก็มีธุรกิจเล็กๆน้อยๆของเขานะครับ เขาไม่ใช่นักธุรกิจใหญ่โตเลยมาก่อน แต่เขาสามารถทำสำเร็จได้ ถามว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแม้แต่ทหารเรือยังทำสำเร็จได้ วันนี้คนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยก็สามารถสำเร็จได้ถูกต้องไหมครับ คนที่สองเนี่ยชื่อว่าเซอร์เออร์วินนะครับ เซอร์เนี่ยไม่ใช่ไอเซอร์นะ แต่ว่า เป็นเซอร์ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นอัศวินของอังกฤษนะครับเขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่ต้องบอกว่างี้แหละเป็นบุคคลที่สำคัญระดับหนึ่งเพราะเขาเป็นที่ปรึกษารัฐบาลมาเลเซียเลยนะครับถามว่าคนที่มีโปรไฟล์ใหญ่ขนาดนี้ถ้าเกิดว่าจะให้มาทำอะไรที่มันแบบไม่
ปรึกษา
work มัน หลอกลวงหรืออะไรเนี่ยผมเชื่อว่าคนระดับนี้เขาคงไม่ตัดสินใจมาทำนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเซอร์วินเนี่ยเข้ามาทำ World Venture นะครับแล้วก็เป็น IMD ที่เร็วที่สุดในโลกนะครับตอนณเวลาตอนนั้นนะครับใช้เวลา7วัน
7 เดือน
7 เดือน 7 วันนะครับซึ่งเร็วมากนะครับสามารถแตะรายได้4 ล้าน 5ภายใน7เดือนนะครับแต่ตอนนี้มีคนทำลายสถิติไปแล้วนะครับเป็นคนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ใช้เวลาแค่3เดือนกว่าเป็นตำแหน่งเดียวกับเซอร์นะครับถามว่าวันนี้เซอร์ทำได้แต่ครับยังมีคนญี่ปุ่นที่เป็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่เซอร์ด้วยยังทำได้นะครับวันนี้คนธรรมดาอย่างพวกเราก็สามารถทำได้นะครับถ้าวันนี้คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะทำนะครับ
เออ
ตรงนี้คือเดนิสเบย์นะครับที่ผมบอกผมเนี่ยมีโอกาสโชคดีมากเลยครับไปงานเนี่ยเห็นไหมวิว นี่คือ View from the Edge นะครับที่โรงแรม Royal Cliff นะครับ เดนิสเบย์เนี่ยตอนนี้กำลังจะเป็น Double IMD นะครับก็คือตะกี้ที่บอก IMD คือเท่าไหร่4 ล้าน 5 Double คือเท่าไหร่ครับ
9 ล้าน
9 ล้านนะครับแต่ที่บอกอย่างที่บอกครับก็คือว่าวันนี้รายได้คุณไม่ได้จำกัดอยู่ที่แค่4 ล้าน 5ด้วยคุณสามารถโตขึ้นไปได้ไม่จำกัดด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบของเรานะครับเราจะมีระบบ training นะครับให้น้องมิวมาพูดหน่อยดีไหม มาอยู่แล้วโอเคไม่เป็นไรนะครับก็คือระบบ training ของเราเนี่ยก็คือเราจะมีห้อง ไม่เป็นไรโอเคครับ เราก็จะมีระบบ training นะครับคือวันนี้เราก็คือสมมติว่าวันนี้เพื่อนๆเนี่ยเกิด สนใจธุรกิจแต่ไม่รู้ว่าจะชวนหรือจะพูดกับ prospect ยังไงกับเพื่อนๆที่เราจะไปชวนต่อยังไงนะครับง่ายๆวันนี้คุณพาตัวท่านและเพื่อนของท่านเนี่ยมาที่นี่นะครับบ่าย 2 โมงเนี่ยจะมีอย่างน้องมิวเนี่ย ความสำราญให้คุณเต็มที่นะครับมีผมมาพูดถึงความสำเร็จให้ฟังนะครับ เราจะมีห้องอย่างเงี้ยทุกๆวัน เสาร์ตอนบ่าย 2 โมงนะครับมีวันจันทร์ตอน 1 ทุ่มนะครับแล้วก็มีอีกทีหนึ่งก็คือ มีออนไลน์ด้วยนะครับเราจะมีออนไลน์ตอน วันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับถ้าเกิดว่าเราไปเจอ prospect ที่ไม่สามารถมาในเวลาที่เราจำกัดได้เนี่ยคุณก็นัด prospect ดูออนไลน์นะครับหรือท่านที่มี upline ที่สามารถ ออกไปกับท่านได้ไปคุยสปอนเซอร์ข้างนอกได้เนี่ยคุณนัดเขาไปเจอออฟฟิศเขาก็ได้ไปเจอ Starbucks ไปเจอ KFC ไปเจอที่ไหนก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องมานั่งรอตรงนี้แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณเขาพามาตรงนี้นะเขาได้บรรยากาศได้ เห็นว่าเฮ้ยมัน จริงนะมันมีคนไปมาแล้วมันอะไรเงี้ยความน่าเชื่อถือมันมีสูงกว่านะครับผมก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำว่าพามาตรงเนี้ยคุณได้เขาเรียกว่าอะไรอะ success rate สูงจะสูงกว่านะครับ แล้วเราก็จะมี training นะครับก็คือ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมี training นะครับตอนเช้าเนี่ยที่เนี่ยตอน 10 โมงถึงบ่ายโมงนะครับแล้วก็จะมีวันตอนวันจันทร์ด้วยที่ราชกรีฑาสโมสรสปอร์ตคลับนะครับวันนี้ผมก็โปรโมทเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับคนที่มาตอน weekend ไม่ได้เนี่ยนะครับตอนนี้อย่างที่บอกเรามี weekday ด้วยตอน 7 โมงทุ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับเราจะมีห้อง COP พร้อมกับห้อง training run ไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับท่านที่สมัครแล้วแต่ไม่รู้จะไปต่อไงคุณมาเข้า training นะครับส่วนตอนแล้วก็คุณมี prospect มาเนี่ยคุณก็พา prospect เนี่ยเข้าห้อง COP ก็คือห้องเปิดโอกาสคนใหม่นะครับเหมือนห้องแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีคนที่เป็นมืออาชีพมาคุยให้นะครับว่าทำยังไงนะครับส่วนท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ อันนี้ผมขอถามไปนะท่านว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณมองว่าธุรกิจเนี้ยเป็นการลงทุนนะครับเป็นการลงทุนที่ถูกไหมครับ 17,000ถูกสุดๆนะครับถามว่าวันนี้ถ้ามันถูกเนี่ย 17,000ความเสี่ยงมันน้อยไหม น้อยใช่ไหมครับเราไม่ลงทุนเป็นแสนเป็นล้านเราไม่ต้องไปกู้มาเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเราน้อยนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเห็นมันถูกเห็นว่ามันดีนะครับวันนี้คุณผมแนะนำนะครับสมัครเลยนะครับเพราะวันนี้การที่คุณสมัครเลยเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยเราใช้แผนเขาเรียกว่า binary ถ้าคุณสมัครเลยเนี่ยคุณจะมีตำแหน่งตรงนี้นะครับ upline คุณเนี่ยสมมติว่าคือพี่โซดานะครับพี่โซดาเนี่ยทุกคนทุกวันไปสปอนเซอร์คนสปอนเซอร์คนพี่โซดาก็จะโยนคนโยนคนโยนคนให้คุณเรื่อยๆคุณไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเกิดพี่โซดา โยนนายหนุ่มหน้าแดงคนนี้ขึ้นมานะครับนายหนุ่มหน้าแดงคนนี้เกิดบังเอิญวิ่งไปหา คนที่เป็นเบอร์หนึ่งของเดนิสเบย์ของเอเชียก็คือเดนิสเบย์นะครับอันนี้ผมอาจจะยกให้ว่าอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศใหม่อาจจะเช่นอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งในลาวในพม่าหรือเบอร์หนึ่งใน กัมพูชาอะไรเงี้ยนะครับ volume ตรงเนี้ยทั้งประเทศเลยนะเขาจะวิ่งมาหาคุณเลยเพียงแค่คุณสมัครก่อนเขาเท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณกลับไปเอ้ยคิดดูก่อนเดี๋ยวดูนู่นดูนี่ดูไปดูมาคุณมาสมัครตรงนี้เกิดอะไรขึ้น volume ตรงเนี้ยจะวิ่งปื๊ด ผ่านคุณแบบเฉียดเฉียดแล้วก็ข้ามขึ้นไปหาพี่โซดาเลย เสียดายไหมเนี่ยเฉียดเฉียดตรงเนี้ย แล้วตรงนี้มันอาจจะมีหลักหมื่นหรือหลักแสนคนได้นะครับอันนี้คุณไม่รู้หรอกว่าคนที่จะเดินเข้ามาตามหลังคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นเพชรเลยนะครับเพชรก็คือ มาถึงปุ๊บ get ธุรกิจ get model ลาออกจากงานทำงานเลยคุณไม่รู้หรอกคนเหล่านั้นเกิดขึ้นได้แล้วมันมีมาแล้วด้วยแล้วมันมีหลายคนแล้วด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบการ COP เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่มีคนแนะนำมานะครับก็ขอให้ปรึกษาคนที่แนะนำท่านมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ